ในเวลาไปล่องแล้วพี่น้องสามเมตรได้พี่น้องนี่ จ้าสิขึ้นบ่ขึ้นนะพี่น้อง เอาเอาเดี๋ยวไปหาเบิ้งที่สนามนะพี่น้องเด้อ ไปครับไป โอ้ ล่มหมด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปาย สู้ผู้สู้คนนะครับผม มื้อนี้ลมดีได้พี่น้องตั้งมื้อเช้าพุ่นนะ นะครับผมแต่ลมมาเป็นช่วงเป็นช่วงเมื่อกี้ผมบอกว่าสองห้อง สองสีเมตรสี่สิบมาแลนก็อยู่แน่บ่อยู่แน่พี่น้อง นะครับผมก็เลยว่าสิเอา พี่ใหญ่นะครับหรือว่าตัวใหญ่ นะครับตัวนี้เป็นเมตร สามเมตรพี่น้องสามเมตรสามเมตรนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลายธงชาตินะครับพี่น้องนอนไว้นะครับปีกสามเมตรนี่แต่ว่าส่วนสูงนี่ผมไม่แน่ใจกัน อาจจะอยู่ประมาณจักสามเมตรยี่สิบ หรือสามเมตรสามสิบนี่แหละครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ลักษณะของงานเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นไม้ไผ่พี่น้องเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่น้อย นี่แหละครับการเล้ากะ ประมาณนี้ครับผม ครับส่วนเอวส่วนลูก แล้วก็ส่วนไถ่นะครับพี่น้อง ใส่หูนี่เป็นริบบิ้นริบบิ้นมันเลยครับพี่น้องเนี่ย นะครับเทิงหูหน่อยหูใหญ่ นะครับ ถือมาแล้วก็ล่มเหมิดพี่น้องเมื่อกี้ยังแห้งๆอยู่ ล่มเหมิดพี่น้องล่มเหมิดบัดนี้โอ้ เป็นมันจังหลาย ล่มมาเป็นช่วงๆ เอ่อผมมีล่มผมเป็นหยังมารีวิวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสนูพี่น้องบัดนี้ สนูนี่เป็นขั้นสองเมตร นะครับพี่น้อง ขั้นสองเมตรนี่ครับใบ เป็นใบ สิบห้ามิล นะครับ สิบห้ามิลนะครับหัวไหว นี่ครับพี่น้องหัวไหว เสียงสิออกซ่าๆจังหน่อยเพราะมันใบใหญ่ขั้นใหญ่เนาะครับพี่น้องนะครับเข้านี่ใส่เป็นเบอร์สิบสองพี่น้องจริงๆว่าสิใส่จักเป็นเบอร์สิบห้าหรือสิบแปดพุ่นละ เดี๋ยวลองก่อนให้ให้มันขาดก่อนนะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าสังเกตว่ามันสิเส้นน้อยครับพี่น้องตัวนี้ ครับผมกับประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวที่เอาขึ้นอีกรอบนึง นะเดี๋ยวขึ้นฟังทางนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นฟังทางนี้นะครับพักเข้าเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นลายธงชาติพี่น้องด้านหลังนะครับพี่น้องเดี๋ยวผม เอ่อ พลิกด้านหน้าให้เบิ้งนะครับพี่น้อง อาจจะว่าได้แลนนั่นแหละล้มหมดแล้วด้านหน้าก็เพิ่มลวดลายจังน้อยนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสั้นสั้นขึ้น ใส่ใส่เสาไฟเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตัวนี้ครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สั้นใจ เสาไฟเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ ใส่เสาไฟพี่น้อง กะสูงอยู่ครับพี่น้องพุ่นนะ นะครับผมนี่เบิ้งระยะไกล นะครับพี่น้อง เพิ่มลวดลายท้ายกับกลางกับข้างเทิงจังหน่อย ถือมาแล้วล่ม ล่มเหมือดพี่น้องล่มเหมือดล่มมันมาเป็นช่วงๆพุ่นครับเริ่มมาอีกแล้วล่ม พุ่นครับก็ต้องรอเป็นจังหวะช่วงแล่นก็โอ้ยนิดเดียวหนึง จังใดก็ ว่าสิล่องแล่นเบิ่งล่ะพี่น้องจักขึ้นบ่ขึ้นอาจสิไปตั้งไว้พุ่นล่ะพี่น้อง อ่าจำเอาฮอดพี่ละ นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมันหางก่อนครับผม พร้อมแล้วพี่น้อง หางก็ออกแล้ว ครับผม ถ้าหมองแรงมีสำนันพี่น้องต้องอาศัยลมแห้งๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ลม เบาจะเหลือเกิน นะครับผมบ่ฮู้ว่าสิขึ้นฮอดใจ เดี๋ยวว่าสิล่อลมหัวใหญ่ๆล่องเบิ่งคือดอกพี่น้อง นะครับที่จริงว่าสิไปล่องหม่องอื่นพุ่นล่ะครับหม่องที่มันยาวๆเนาะ เพราะแถวนี้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดนาหมดแล้วครับพี่น้อง นะครับมีน้ำมีหยังมีมีแลนแค่ช่วงนี้คือพี่น้อง นะครับลมก็มืดแล้วครับผมมื้อเช้าลมแห้งอยู่ ลมมันมาเป็นหัวเป็นหัวครับผม นะครับเริ่มเริ่มมาแล้วครับผม เดี๋ยวสิลองมึงเนาะพี่น้องเนาะแค่ลองสิดอกครับผมจักสิเป็นจังไดครับผม อารมณ์มาแล้วพี่น้องรอเบิ่งเด้อครับผม เชือกสามจุดห้าได้พี่น้องเนี่ย ครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
มันยอดมาก
ลมบ่แห้งครับผม หางบ่ได้ออกจากสายไฟอยู่ เป็นตะคืนดีอยู่พี่น้องผมส่ง หางบ่ได้ออกจากสายไฟอยู่ โอ้ยสั่นโพด เอาเดี๋ยวถ่ายไปล่อง มองไม้ยังดีถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับ พื้นบริเวณพื้นที่แลนมันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวจะหาหมองร่องไม่อยู่ จังใดไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่รอเบิ่งชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลมบ่แห้งพี่น้อง นี่ครับ พอแล้วพี่น้อง เห็นได้ว่าช่วงช่วงวิ่งมันสั่นนะครับพี่น้องมันก็ขึ้นอยู่ได้ครับผม แต่ว่าช่วงวิ่งมันสั่นหน่อยนึง นะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ